อันนี้ก็จะเห็นชาวฝรั่งต่างชาติ
สิบห้าเข็นนะคะ เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์เก้าเบอร์สิบได้นะคะด้านในของเรามีอย่างละหนึ่งคิวเท่านั้นนะคะ
เขาเจ้ารอคิดเงินอยู่เนาะ เยอะมากๆท่านผู้ชม เดี๋ยวคือจะพาย่างพาเดินไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นโลเป็นลานกว้างไงเนาะ เดินกว้างเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้อันนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นชั้นที่สองเนาะ นี่ก็ผู้สาวน่ารักมากๆเลย ผักสดๆผลไม้สดๆ แตงโมโอ้ส้มโอ แตงอันนี้ก็จะเป็นหมากนัดเนาะ หมากนัดภาษาลาว สับปะรด อันนี้ก็จะเป็นถั่วเลียนหอมมากเลยถั่วเลียนหอมมากจริงๆ สบายดีครับสบายดีครับเคยไทยมาอีกแล้วเคยไทยมาอีกแล้ว มื้อนี้เคยไทยจะพาไปเที่ยวบิ๊กซีราชดำริเด้อท่านผู้ชมคือบิ๊กซีซุปคือบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์เนาะ ตอนนี้เคยไทยอยู่สกายวอล์กราชประสงค์ก่อนเนาะ เนี่ยอยู่ตรงสะพานลอยนี่ท่านผู้ชม เดินสะพานลอยก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อสกายวอล์กราชประสงค์ถ้าพูดดีๆว่าดีๆกันเนาะเห็นชาวฝรั่งต่างชาติ ถ้าใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนนี่ก็ ถนนนี่ก็จะเป็นถนน ราชประสงค์เนาะท่านผู้ชมเนาะ ถนนราชประสงค์เด้อท่านผู้ชมเด้อมุ่งหน้าไปทางประตูน้ำเนาะ มองไปก็จะเห็นตึกประตูน้ำนิดๆหนึ่งเนาะหมุนติ้วๆอยู่เนาะ อันนี้ก็จะมีชาวต่างชาติเดินลงไปเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเคยไทยจะพาย่างไปดู บิ๊กซีก่อนเนาะ บิ๊กซีราชประสงค์ คือบิ๊กซี บิ๊กซีราชดำริเนาะนี่คือสกายวอล์กราชประสงค์เนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเคยเอาคลิปก็ถือเนาะ ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม เซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นคนเดินขึ้นบันไดเลอะบันไดเยอะมากๆเลยมาจากเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชม ก็มีชาวชาวญี่ปุ่นมาถ่ายรูปนะ บ่ต้องเว้าลายย้ายห่างไปรับชมกันเลยท่านผู้ชม จะให้เบิ่งสองสาวนี่เขาลังหามของมาจากบิ๊กซีเนาะ เนี่ยเขาเจ้าเดินออกมาจากบิ๊กซีเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวคืนจะพาไปเบิ่งไปชมเนาะ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์เนาะ ทางย่างทางเดินเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเพิ่มจะให้ดู แยกราชประสงค์ จะจะจะเห็นชาวญี่ปุ่นเดินออกมาเนาะเขาใส่ใส่ใส่ส่งสร้างกางเกงสร้างเนาะ นี่คือบิ๊กซีทางเข้าเนาะ เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยเนาะ ประตูก็จะปิดจะเปิดตลอดเนาะ ว้าวคนเบาบางมากเลย ตรงนี้เขาจะขายกระเป๋าขายรองเท้า เด้อท่านผู้ชม โอ้ สวยงามมากๆสวยงามจังเลย มาตรงนี้ก็จะมีบันไดเลื่อนด้วย นี่คือภายในบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ คือคือบิ๊กซีราชดำริเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยเขาขายกางเกงสร้างเสื้อสร้าง เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวคือพระจะพาไปเบิ่งเขาเจ้า คิดเงินก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นหม่องรถเข็นเนาะ จะกำลังเข็นไปอยู่
ค่ะ You can pay inside ค่ะ six seven ค่ะ six seven nine ten ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี ครับ โอ
six seven nine ten ค่ะ inside ขอ
้ ตรงนี้ก็เยอะมากๆ
one คิวค่ะ Next name ค่ะ bucket only ค่ะ You can pay inside ค่ะ
โอ้
number one number four ค่ะ สินค้าน้อยชิ้นเป็นตะกร้านะคะเราไปเสี่ยงหมายเลขหนึ่งหมายเลขสี่ได้นะคะหรือจะเป็นสินค้ารถเข็นนะคะ
อันนี้ก็จะเห็นชาวฝรั่งต่างชาติ
เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์เก้าเบอร์สิบได้นะคะด้านในของเรามีอย่างละหนึ่งคิวเท่านั้นนะคะ
เขาเจ้ารอคิดเงินอยู่เนาะ เยอะมากๆท่านผู้ชม เดี๋ยวคือพระจะพาย่างพาเดินไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ทางนี้ก็ สุดยอด อืม นี่จะเป็นสาวผู้สาวเขาใส่ชุดสีดำด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวเคยจะวนๆเดิน พาดูว่าเขาเจ้าซื้อของยังแหน่ซื้อยังแหน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยโอ้โหก็จะเป็นอาหารแห้งเนาะอาหารอบแห้งผลไม้อบแห้ง โอ้โห ก็จะเลือกซื้อกันเยอะมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโลเป็นลานกว้างแน่เนาะ เดินกว้างเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้อันนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นชั้นที่สองเนาะ ใช่ใช่ขึ้นชั้นที่สองเด้อท่านผู้ชม ทางนี้ก็จะเป็นพวก ครีมอาบน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อพวกสบู่ ครีมอาบน้ำ ทางนี้ก็จะเป็นแป้งทาหน้าเครื่องสำอางนะ <coughs> เดี๋ยวคือจะพาย่างส้มไปเรื่อยๆเนาะ ย่างเลาะไปเรื่อยๆเด้อท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเป็นชาวฝรั่งต่างชาติก็มาใส่ ใส่เงินซื้อของ อยู่บิ๊กซีประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นแบบนี้เนาะ ก็จะเลาะไปเรื่อยๆลัดไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็ผู้สาวน่ารักมากๆเลย โอ้ทางนี้ก็จะเป็นพวก ผักสดผลไม้ นะ ผักสดสด ผลไม้สดสด
ค่ะ six seven nine ten ค่ะ six seven nine ten ค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะ รอคิวค่ะ Entertainment ค่ะ One way only ค่ะ
ถึงเป็นผลไม้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
Number four ค่ะ
มีแตงโมด้วย
ค่ะแล้วก็เสียงหมายเลขหนึ่งหมายเลขสี่
โอ้แตงโมโอ้ส้มโอ แตงโมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบสามได้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารสด
คิวเท่านั้นนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหมากนัดเนาะ หมากนัดภาษาลาว สับปะรด อันนี้ก็จะเป็นถั่วเลียนหอมมากเลยถั่วเลียนหอมมากจริงๆทางนี้ก็จะเป็นทางออกเนาะ เดี๋ยวก็จะออกไปก่อน ทางนี้ก็จะเป็นทางออก หลังจากเขาเจ้าซื้อของเขาเจ้าก็มาแพ็คกันเนาะ มาแพ็คใส่กล่องบางคนก็ อันนี้ก็จะ มาดูว่าซื้อยังไงเนาะ ก็จะเยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ สุดยอดจริงๆ เคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้เคยไทยจะขอลาจบเท่านี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
สี่ได้นะคะ